ผมถามว่า ได้ข่าววันนี้จะไปแจ้งความให้ลูกน้องใช่ไหมครับสาเหตุที่เราไปแจ้งความเพราะอะไรครับห่วงลูกน้องหรือยังไง
ใช่ค่ะ คือด้วยค่ะเป็นเป็นการเตือนภัยสังคมมากกว่าค่ะเพราะว่า เอ่อพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะเราเช็คแล้วก็คือกลายเป็นว่า คนคนนี้ไม่ใช่ทำครั้งแรกแล้วทำมาเป็นประจำทำบ่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือลูกน้องก็เป็นพม่าใช่ไหมคะกลายเป็นว่า เอ่อเขาไม่กล้าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นกระบอกเสียงมากกว่าค่ะแบบนั้น ให้ทุกคนระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้นัดตำรวจแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่นัดไว้ตอนสิบโมงครึ่ง
ตำรวจเขาเขา อ๋อพอรู้ไหมครับว่าเวรใครยังไม่ทราบใช่ไหมครับ
อ๋อยังไม่ทราบค่ะก็หมายถึงว่าโทรไปแจ้งไว้ว่าจะเข้าไปวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็นัดเขาแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปที่โรงพักกัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเรามาแจ้งความเขาอะไรทีครับครับ
ได้ค่ะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะครับ
สรัญญพักค่ะ
เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะเจ้าของร้าน
อายุครับ
อายุสี่สิบค่ะ
ဘယ်လိုလုပ်အစတည်းကစင်ကြယ်တက်တယ်ဘယ်လိုဘယ်လို
အဲ့ဒီဆိုင်ကယ်ကိုစတဲ့တော့သူမြန်မြန်မောင်းတယ်မောင်းပြီးလို့ရှိရင်သူကဘယ်လိုပြောမလဲဆိုင်ကယ်ကိုတစ်ဖက်ကလက်ကိုကိုင်ထားတယ်တစ်ဖက်ကဒီနောက်ကိုပစ်ထားတယ်
ที่ก็เขาบอกว่าตอนที่เขาว่ายืนรอรถอยู่หน้าโรงงานที่ห้องแถวเขา แล้วมอไซค์วินอ่ะ ก็คือเขากลับจากมาส่งคนทีนี้เขาก็เลยยืนรออยู่เขาก็เลยโบกรถ แล้วก่อนหน้าเขาโบกอ่ะมันมีผู้หญิงสองคนโบก แต่ว่าเขาอ่ะประมาณแบบว่าไม่จอดมาจอดที่เขาคนเดียวเลือกเหยื่อ แล้วก็พอขึ้นรถปุ๊บเขาก็รีบบิดออกไปเพื่อเข้าซอยเนี่ยครับซอยอุติชาเพื่อจะมาย้อนสอนเข้ามาส่งที่นี่ แต่พอขึ้นรถปุ๊บ เขาก็รีบบิดรถแล้วก็เอามือขวาจับแฮนด์แต่มือซ้ายอ่ะไปจับ ล่วงละเมิดเขาอ่ะครับ ตู้บลูไต
အစားတော့ကတော့ဒီလိုမျိုးပေါ့အိတ်ကိုကြားထဲမှာချထားတယ်တချို့ကြတော့လည်းရှိတာကိုပရိဒါနဲ့အိတ်ခဲတယ်အဲကိုအဲ့အိတ်ထဲမှာပတ်စပို့တာပါလာတယ်ကိုအိတ်ကိုတခုခုလှုပ်ချင်လို့လားပေါ့အဲ့တော့ကိုကဒီလိုနောက်ကိုဆုတ်သွားတယ်အဲ့တော့သူကနောက်ကိုပြန်နောက်ကိုဆုတ်လိုက်လာတယ်ဆုတ်လိုက်လာပြီးသူဒီလိုမျိုးကိုင်းနေပေါ့နော်သွားကိုတောင်းပြီးတော့
เขาบอกว่าก็คือ เขาเอากระเป๋าเหมือนใส่พาสปอร์ตใส่ตังไว้อยู่ข้างหน้าเขาเป็นถุงนะครับ ทีนี้เขาก็นึกว่า มอเตอร์ไซค์วินเนี่ยจะมาล้วงกระเป๋าหรือว่า จะมาเอาของทรัพย์สินเขาเขาก็เลยถอยหลังไป พอเขาถอยหลังไปมันไม่ใช่ไปจับอวัยวะเพศเขาอย่างนี้ตั้งแต่ซอยอุทิชามาถึงนี่
ตั้งตั้งแต่ออกมาเลยถึงจนมาถึงนี่
อาซาควาดควาดเนี่ยที่มาที่เขาหลังเรา
ဟ
ใช่ครับ
แล้วแล้วตรงตรงนั้นเขาคิดยังไงครับ ตอนนั้น
ที่ในเชิงอะไปรู้ใกล้ๆย่าเนี่ยเจ้าของเรา
ဟုတ်ကြောက်နေ တယ်နော်
เขาบอกว่าเขากลัวมากแล้วก็พอมาถึงที่เนี่ยเขาก็อย่างที่คลิปอะครับ เขาก็จ่ายเงินวินมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็รีบวิ่งมาที่ร้านเนี่ยจากนู้นจากป้อมยามวิ่งมาที่ร้านแล้วมาบอกแฟนผม ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็ตกใจเขาก็ร้องไห้เขาก็กลัว เพราะปกติก็คือประมาณตีสี่ครึ่งอ่ะผมจะเอารถของผมไปรับเขารถกระบะ แต่วันนั้นอ่ะคือเขาเปลี่ยนเวลาเข้างานเป็นหกโมงเขาก็เลยต้องมาคนเดียวเขาก็เลยนั่งวิน นั่งวันแรกก็โดนเลยครับ
จากจากเหตุการณ์วันนั้นน่ะที่เราไปสืบทราบมา มอเตอร์ไซค์คนเนี้ยพฤติกรรมมันเป็นอย่างนี้มาตลอดใช่ไหม
ที่ผมไปสืบมานะครับแล้วก็รอบข้างเขาก็บอกว่าทำบ่อย จะเลือกเหยื่อเป็นต่างด้าวแต่ว่า
อาจจะเลิก
แต่ว่าก็คือจะเลือกเหยื่อเป็นต่างด้าวแล้วก็บางทีก็คนในห้องแถวเขาก็โดนแต่ว่าไม่มีใครกล้าร้องเรียนไม่กล้าอะไรเพราะว่าหนึ่ง ต่างด้าวอ่ะเขาเวลาไปแจ้งความหรือว่าอะไรเนี่ย เขาจะมองว่ามันยุ่งยากแล้วก็เหมือนกับว่าตำรวจไม่ค่อยตามอะไรอย่างเงี้ยเขามองอย่างนั้นนะครับ เขาก็เลยมองว่าวุ่นวายแล้วก็หนึ่งความปลอดภัยของเขาด้วยเขาก็เลยไม่แจ้งไม่อะไรกัน แล้วก็ เวลาแบบมีคนสาวๆวิ่งขึ้นอย่างเงี้ยก็จะโดนกันบ่อยๆก็ลองถามละแวกนั้นดูก็ได้น่าจะมีประวัติอยู่ แล้วแต่ทีนี้เจ้านายที่นี่เจ้านายจ้างเขาอ่ะคือเขาตามเรื่องให้เขาบอกว่าคนอย่างเงี้ยปล่อยผ่านไปไม่ได้มันจะเป็นภัยต่อสังคมอะครับ
พฤติกรรมพฤติกรรมแสดงว่าเขาจะเลือกเหยื่อที่อยู่คนเดียวส่วนใหญ่ถ้ามาเป็นกลุ่มหรือมาสองคนจะไม่จะไม่น่าทำ
ใช่ครับ ไม่ไม่ทำครับเพราะว่าจะเลือกคนเดียวแล้วก็เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าแต่ที่เขาบอกว่าเหมือน เล่นยาเยอะแล้วก็เหมือนสติไม่ค่อยดีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่เขาบอก ก็คือ วินของเขาอ่ะก็คือจะอยู่คนเดียว หน้าบ้านเขาเลยเขาวิ่งเขามีเสื้อวินแต่ว่ารถอ่ะ เป็นรถจักรยานยนต์ไม่ใช่ป้ายเหลือง
อืมอืม
ก็คือจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วจากคนในห้องแถวเขาก็โดนแต่ว่าเขาไม่มีใครกล้าร้องเรียนเพราะว่าหนึ่งกลัวพูดไปแล้วจะอยู่ในห้องแถวนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
จากแบบเพื่อนที่เคยอยู่มาข้างในนั้นผู้หญิงเขาก็มาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เพราะว่า เอารูปให้เขาดูเอาวิดีโอให้เขาดูเขาบอกว่าใช่แล้วคนเดียวกันแล้วผมก็เลยตามไปดู เมื่อวานนี้เขาก็ยังนั่งอยู่ที่บ้านเขา
อืมอืม
ก็เลยรอมาแจ้งเจ้านายว่าเอาไงต่อแล้วจะไปแจ้งความ
จากจากนั้นแล้วตัววันนั้นยังไม่ได้แจ้งความเลยใช่ไหม
ก็คือวันที่โดนเลยอ่ะไปปรึกษาตำรวจแล้วแต่ตำรวจบอกว่า
เออแจ้ง อ่าอ่า
อยากจะหาข้อมูลให้ชัดเจนกว่านี้เพราะว่าถ้ารอเขามันจะนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ลองไปตามดูเพราะว่ามันแถวๆนี้
อืม
ผมก็เลยนำ คลิปที่ได้แล้วก็เรื่องราวเนี่ย ไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เพื่อเตือนภัยด้วยแล้วก็หนึ่งช่วยตามหาแล้วมันก็ได้ข้อมูลกลับมาจากใน เฟซบุ๊ก
อืม
ในเพจของสมุทรสาครนะครับ
เราทำงานก็ทำไปเลย ผมก็ทำงานเหมือนกัน
ต่อที่ได้เลยนะไม่แน่ใจว่าใครมาก่อน มาก่อน อ่าแล้วรอตามคิวนะแต่ถ้าเป็นเอกสารเข้าห้องนี้ได้เลยแต่ถ้าเป็นแยกคดีก็ห้องนี้ได้เลย
ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ จะไป